ความคิดคนผ่านโลกเยอะใช่เราอย่าไปเสียเวลา เอ่อทรัพยากรเดียวเลยนะที่มันมีค่าอยู่ติดตัวกับมึงก็คือเวลา จริง อะไรที่มันเผาเวลาทิ้งเสียอย่างเสียเปล่าอ่ะอย่าไปทำเลยนะฮะเหมือนผมเนี่ยอย่าไปทำอะไรที่มันเสียเวลากูจะไม่นั่งรออะไรอีกแล้วอ่ะนึกภาพผมไหมสมมติกูไปโผล่ๆกันแถวห้วยขวางเดิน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 ปุ๊บปั๊บ มีนั่งกันอยู่ห้าคนกู <laughs> กูไม่รอเสียเวลามานั่งจิบเบียร์นั่งรอเด็กเขาลงงานเด็กก็ขึ้นงานนั่นแหละพอแล้วแล้วกูก็จะไปหาอย่างอื่นกินต่อนะฮะเวลามันพลาดผ่านมาพอดีใช่ป่ะอย่างน้อยก็ยังดียังมีให้กูดูอยู่ห้าคนนะก็ยังดีกว่ามีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คิดในมุมนี้มันก็จะดีกว่าใช่ป่ะเออ สบายใจกันแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำกลับบ้านใช้เวลาให้มันแบบซึมซับ นั่นแหละประมาณนั้นแหละแต่ถ้ายังไม่แก่มันยังนึกไม่ออกหรอกต้องแก่สักระยะหนึ่งก่อนต้องพบว่าเฮ้ยคนซ้ายขวาหน้าหลังแม่งตายกันไปหลายคนเลยนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นเราเราเราอยู่กับไอ้ทรัพยากรเวลานี้ดีกว่าเอออยู่ให้มันมีความสุข